มาละจ้าที่หนูอยากได้ของเพิ่งมาส่งเลยตะกี้นี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเซอร์ไพรส์น้องกัน แม่แอบบอกน้องไปว่า นี่ของป๊าป๊าไม่ใช่ของหนูนะ แม่แกะไปก็ระแวงไปไม่รู้ว่าจะโป๊ะแตกกันเมื่อไหร่ รีบประกอบกันดีกว่า เอ้าคันใหญ่มากเลยอะ ออฟโรดที่พี่นิวตันอยากได้ เขาอยากได้คันสีดำนะ แม่นี่ก็ระแวงไปหมดแล้วลูกเอ้ย
แม่คะ
นี้มาพร้อมเสียงละกายหยาบเลยจ้า
ว้า
หลบไม่ทัน
หนีเที่ยวแล้ว โอ้ไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ โอ้ย จะทำให้เซอร์ไพรส์ซะหน่อยก็ขยันเรียกจังเลย
ประกอบไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็มางมเรื่องสายไฟแล้วจ้
ก็ใส่ในนั้นแหละ
ตรงนี้เหรอ
า ฉลาดเหลือเกินเรื่องเนี้ย
นั่นเห็นไหมใส่ตรงนั้นแหละ
โชคดีนะ มีผู้ช่วยตัวจิ๋วมาช่วยป่วนอยู่เนี่ย
เอาเหรอเอาวาง
แต่ได้เรื่องอยู่นะ มาช่วยบอกตรงนู้นตรงนี้แม่ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ กำกับตลอดเวลา
การที่ขึ้นรถกับทุกอย่างเด็กๆก็ต้องขึ้นคาร์ซีทแล้วก็คาด belt ไงคะ
แต่ว่าคันนี้มันก็ฝึกตอนมันก็เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมือไปโดน เป็นไงล่ะ มีไฟด้วยอะ
ถ้าแสดงเขาชาร์จแบตมาให้เราเลย
แต่ครั้งแรกเขาบอกว่าต้องชาร์จแบต 6-7 ชั่วโมงก่อนอ้างเดี๋ยวยังไม่เสร็จ
แล้วขอขึ้นหน่อย
บอกว่ายังไม่เสร็จพวงมาลัยยังไม่เสร็จลงก่อน
ขอขึ้นหน่อย มีเพลงด้วย
นี้ก่อนเดี๋ยวแม่ต้องแก้ล้อฝั่งนี้ เพราะว่าน่าจะไขน็อต แน่นหรือเอียงไปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เพราะล้อมันเอียงฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวแม่จะชาร์จแบต นะ พรุ่งนี้รีวิวอีกทีนะคะ
จะมา รีวิว รถคันนี้ มาดูกัน ตรงนี้ก็จะมีไฟตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเปิดแต่ว่าไฟข้างบนตรงนี้มันก็จะเปิดไม่ได้
โอเคครับ
เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่อง กดเครื่องกดตรงนี้
ต้องกดปุ่มไหนครับ
นี่สีแดงตรงนี้
อือฮึ ครับ
ไฟมันก็จะมาขึ้น
มีไฟด้วย เสียงอย่างเท่แล้วไงต่อ
นี่ กดบีบแต่กดตรงนี้มาดู นะครับกดบีบแต่ตรงนี้นะ
ครับ
อยากฟังเพลงมีเพลงได้3เพลง ถ้าเกิดใครอยากฟังเพลงไปด้วย
ตรงไหนนะคะกดเพลงตรงไหนนะ
นี้ มี3เพลง
มีสาม
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากโยกไปด้วยก็โยก ใครอยากโยกไปด้วยเต้นด้วยมันก็จะโยก
เอ ย ดูพี่ลองขึ้นไปนั่งหน่อย มันจะได้เห็นชัดๆว่าโยก ปุ่มนี้
ผมนี้ก็จะเป็นเพลง ขอสตาร์ทมันอันนี้ถ้าเกิดใครกลัวเดินเปิดเพลงกดตรงนี้มันก็จะกดเพลงไม่ได้แต่บีบแตรก็ยังได้อยู่เนี่ย
อ่า ก็คือ
เดิมก็กดที่เดิม
โอเค แล้วก็เสียบ USB ได้ใช่ไหม เราต้องปุ่มอันนี้ล่ะยังไม่เห็นอธิบายเลย
อันนี้ตั้นอันนี้คือเกียร์ว่าง
เกียร์ว่าง
กดตรงกลางเกียร์ว่างอันนี้คือเดินหน้าถอยหลังอันนี้กดถอย
อืม
ตอนชาร์จแบตต้องใช้เกียร์ว่างเอาไว้
อืม
ลองขับเลย นี่ขับต้องกดตรงนี้
เราต้องเหยียบตรงนั้น โอเค
ใช่ เหยียบ มันก็จะ
มีไฟหลังด้วยนะ
ก็ขับประมาณนี้ ถ้าเกิดอยากไปทางไหนก็เอาพวงมาลัยไปทางนั้นที่ตัวเองอยากได้
อะไรนะคะ เราถอยหลังอะถอยหลังกดปุ่ม
ตอนนี้ก็ดับเครื่อง ถ้าเกิดใครอยากไปทางนี้ก็เลี้ยวไปทางนี้ก็ให้พวงมาลัยไปทางนี้เกิดใครอยากไปทางนี้ก็พวงมาลัยไปทางนี้
อ่ะ ครับ แล้วถ้าจะถอยหลังอะคะ
ถอยหลังกดตรงนี้
กดถอยหลัง อ่ะ แล้วทำยังไง ไหนถอยหลังเข้าซองให้หน่อยสิ
กลับลำเองอะไรเองเลย ตรงนี้มันมีไม้ เหยียบไม้ไปเลย เรียบร้อย
อ้าว ตรงอยู่นะ
ประมาณนี้
โอเค
อ๋อ
ไว้คราวหน้าเราจะไป
นี่มานี่
อะไรคะ
ตรงนี้ก็จะมีกระจก กระจกถอดได้สองข้างนี่แล้วก็ประตูเปิดได้
โอ้ประตูเป็นปีกนกด้วย
สองข้าง
โอเค
เนาะ
มีอะไรอีกไหมคะ
นี่แล้วข้างหลัง
จบยัง
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ทุกคนเห็นเอ๊ะคนเห็นนี่ไหม
ครับ
ไฟถ้าเกิดตอนขับมันก็เปิด
ครับ
แล้วดูตอนนี้นี่มันก็เปิดได้นะ
อ๋อ ล้ออะไหล่ โอเค เสียบ โอเค
ได้
ไว้นิวตันพา คันนี้ไปเที่ยวนะ แล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะคะ
เป็นกำลังใจให้นิวตันด้วยครับ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ